มาครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pre-Play WrestleMania ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด นะฮะ วันนี้เราอยู่กันใน Big Match ครับ คู่เอกในคืนแรกนะครับ การปล้ำสามเส้านะฮะ การเจอกันระหว่าง Roman Reigns ครับ Seth Rollins แล้วก็ CM Punk นะฮะ สามคนนี้นี่เขาเปิดศึกกันมาอย่างยาวนานนะครับ จริงนี่ความบาดหมางของทั้งสามคนนี่เขาต้องเท้าความกันไปในยุคที่ The Shield ก่อตัวเลยนะครับ เพราะว่า CM Punk ได้หยิบยกเรื่องราวที่เขานะฮะปลุกปล้ำ The Shield เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเนื้อเรื่องในครั้งนี้ด้วยนะครับ โดย Roman Reigns กับ CM Punk นี่ก็ เขาปูเนื้อเรื่องกันมาตั้งแต่ก่อน Survivor Series ครับ ในเรื่อง
Is here.
ข้อตกลงบุญคุณที่ Paul Heyman ติดค้างกับ CM Punk เอาไว้นะครับ ส่วนความบาดหมางของ Roman Reigns แล้วก็ Seth Rollins นี่เขามีกันมาตลอดอยู่แล้วครับ แม้ว่าอดีตจะเคยร่วมทีม The Shield กันนะฮะ แต่เมื่อทีม The Shield แตกลงนะครับ ทั้งสองคนก็กลายเป็นไม้เบื่อไม้เมาประจำสมาคมกันมาตลอดนะครับ และก็เช่นเคยครับสำหรับ
WrestleMania,
Pre-Play ผมได้เปิดโพลให้เพื่อนๆลงคะแนนโหวตกันนะครับ
knowledge.
ว่าให้ผมรับหน้าที่เป็นใครในแมตช์นี้นะฮะ ปรากฏว่าคะแนนเสียงท่วมท้นครับ ให้ผมรับหน้าที่เป็น Roman Reigns ในการปล้ำแมตช์สามเศร้าแมตช์นี้นะครับ โอเค ไปไปมาๆนี่แมตช์นี้เนี่ยจะกลายเป็นแมตช์ที่ CM Punk กับ Roman Reigns จะต้องมาชิงตัว Paul Heyman กันหรือเปล่าวะเนี่ย
Without saying how
เพราะว่าข้อตกลงที่ CM Punk
opportunity is.
มีไว้กับ Paul Heyman นะครับ ก็คือการให้ Paul Heyman เนี่ยมายืนอยู่
Usually
ในฝั่งเดียวกับ CM Punk นะฮะ Seth Rollins ก็จะกลายเป็นชาวบ้านหนึ่งไปเลยแม่ ส่วน Seth Rollins กับ CM Punk นะครับ เพิ่งจะมาเดินเครื่องร้อนระอุกันตอนที่ CM Punk return กลับมานะครับ
Mean one thing.
นี่ขนาดเราได้แมตช์การปล้ำ CM Punk ปะทะ Seth Rollins นะฮะสองครั้งนะครับ ครั้งแรกก็ใน Raw Premiere ของ Netflix นะ ครั้งที่สองก็การปล้ำแบบ Steel Cage นะฮะ ก็ยังไม่สามารถที่จะยุติความบาดหมางของทั้งสองคนนี้ได้เลยนะครับ
Sensations?
ก็ถูกลากยาวมาต่อจนมาถึง WrestleMania ครั้งนี้ฮะ
Don't forget about facing his WrestleMania nightmare in the form of Cody Rhodes.
แมตช์นี้ นี่จากสามเศร้าเดือดๆนี่จะกลายเป็นแมตช์ชิงลุงฮะตอนนี้
Nobody does Mania like Rollins. Only the biggest.
มาแล้วก็ CM Punk ครับมาพร้อมกับข้อตกลงสุดพิเศษนะที่ทำเอาไว้กับ Paul Heyman นะฮะ นั่นก็คือการที่
Greatest in
ให้ Paul Heyman นะครับ มายืนอยู่ฝั่งเดียวกับเขาในแมตช์นี้ด้วยนะฮะ โดยหลังจาก WrestleMania ครั้งนี้จบลงนะครับ ก็ไม่รู้ว่า Paul Heyman จะเป็น Wise Man ของ CM Punk ถาวรเลยหรือเปล่านะครับ คู่นี้ อันนี้เราก็ต้องไปลุ้นกันนะฮะ ถ้าพูดถึงการเป็นคู่เอกใน WrestleMania นะฮะ ทั้ง สาม คนนี้ก็มี story ที่ปูกันมาทั้งเป็น story สามเศร้านะครับ แล้วก็เป็น story ส่วนตัวด้วยนะฮะ ในส่วนของ Roman Reigns นะฮะ แมตช์นี้จะเป็นแมตช์คู่เอกใน WrestleMania ครั้งที่ สิบ ของ Roman Reigns นะฮะ ถือว่ามากที่สุด
Complicated history.
ในประวัติศาสตร์ของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เลยนะครับ
Many major wins, but some big losses as well.
ส่วน CM Punk อย่างที่รู้กันนะ ฮะแมตช์นี้จะเป็นแมตช์คู่เอกใน
We've seen Punk defend the W W E Championship here.
WrestleMania ครั้ง แรกของเขานะครับ ตลอดการเป็น นักมวยปล้ำ
One Money in the Bank matches and back-to-back WrestleManias.
มาอย่างยาวนานนะ
Yeah, but Michael, we've also seen C M Punk. Three of W W E's top competitors ready for this
มาเริ่มแมตช์ครับ กรรมการ สั่น ระฆังแล้ว เราวิ่งเข้าไป ถีบหน้า CM Punk กันเลย
triple threat match.
วิ่งเข้ามาทำไมพี่แล้วก็ถีบหน้าเซตต่อ
Things are now underway with Roman Reigns, Seth Rollins, and C M Punk.
นี่ วันนี้มันต้อง เป็นปลายทางของความ แค้นของเรา
Always a feeling out process in the early
เอ้าไปเล็งพังครับ เอาเจอเซตรวบเลย เมื่อกี้กำลังเล่นงานเอ่อเซตอยู่
Shoulders are down.
พังมาไม่ยอมครับ พังเล็งจังหวะทิ้ง ศอก
Connecting with a sharp elbow.
เซตเล่นงานพังต่อครับ
Big
ทุบหลัง จับ German suplex
suplex.
เราฟื้นขึ้นมา ถีบหน้าเซต เอาวืดครับเจอเซตถีบคืน
Oh my God. Merciless looking blow.
ไปพังลุมกันไหม ลุมกันดีกว่าครับมา เอาไม่ได้ฮะเซตศอกกระแทก
Everything he can do to create space here.
พังก็ไม่ยอมมาลุมนะ พังบอกอยากเล่นงานเซตเองครับ เจอ reverse ไป
And into the turnbuckle he goes.
อ่ะเซตโอ้โห เจอ superkick อุตส่าห์กดหลบรอทั้งสองรอบ พังวิ่งเข้ามากระแทก
Punk's under, he's going behind.
เซตไม่ได้ฮะเจอ German suplex อีกรอบนึง
German suplex turns the tides.
เฮ้ย เซตมาเอ้า reverse ได้ครับ ตีเข่า ขอมั่งเถอะฮะ เอ้า ไปไปมามาเราตัวเหลืองก่อนเพื่อนเลย เซตเหวี่ยงอัดมุม
He's rummaging for some sort of equalizer underneath the ring.
ครับ แล้วก็กระทืบซ้ำ ไม่ยอมฮะ ถีบคืน เอาพังไปเอา โต๊ะมาครับ
If I've said it once, I've said it a thousand times.
วิ่งเข้าไป ถีบเอ้า เซตหลบได้
In a triple threat match, you absolutely have to keep your head on a swivel.
เจอเซตถีบ คืนโอ้ย โอ้โห มัน
You can't just focus on one opponent because the second you do, the other can easily sneak in and change the complexion of this match.
วุ่นวายฮะพังจะดี ดี ที เซต ไม่ได้ครับ เฮ้ยงานนี้มันเละตุ้ม เป๊ะดีเหลือเกิน
Reversal after reversal, they still have counters for days.
พังเตะ เซตครับ เล่นงานเซตต่อ เซตจับขา
What's he planning to do here? Roll him on his belly, single leg crab.
มา เรา เอาอาวุธบ้างครับไม้เบสบอลมา เอาข้างบนเขาใส่ อ่า submission กันแล้ว
Baseball bat.
ฮะ
I know that'll bruise the hell out.
พัง ยอมไหมไม่ยอมครับ
Gets there and breaks the submission.
หมายถึงเราเนี่ยไม่ยอม ตี เอาเฮ้ย เล็งเซตเล็งเซต
Jeez, it's like they're beating a dead horse.
ตี เอ้า ไม่ทันอีก อ่ะบล็อกได้ฮะต่อยคืน
And he scores the reversal on Rollins.
uppercut แล้วก็ตุย ท้องครับ
Closed fist connects.
ไปเซตเวียง กลับมาฮะ จับ belly suplex
Pulled back in, belly to belly suplex.
อ่ะพังมาพังมา
Rollins got caught believing his own hype a bit.
พังไป กลางโต๊ะครับ
Yeah, Reigns came looking to prove his dominance, and he's doing just that
พังมาไหม เอาพังโยนโต๊ะเอาหลบได้อีก
right now.
เอาแล้วก็ไปเล็งเซตที่ทาง เซต กระแทกพัง
High knee right between the shoulders.
ครับ เราก็วิ่งไป เราไปกระแทกเซต อ่าต่างฝ่ายต่างไม่ยอมครับวันนี้ต้องเละกันไปข้างหนึ่ง จับพังแบกกัน ครับ
Reigns has his opponent.
แบกก่อน เอาพังดิ้นหลุดครับ
Uh-oh. Escapes out of that attack.
เอาเซตมาพัง จับ
Time to go for uh-oh.
ไม่ได้ฮะ จะเสย
Chess match of counters and reverses happening here.
เอาเซตมาจับ อีกเฮ้ยโดนทั้งข้างหน้าข้างหลัง นี่มันแฮนดิแคปหรือว่า triple threat เนี่ย
Oh, no. Dangerous maneuver there.
เจอเซต เล่นงานไป พังก็เอาโต๊ะไปอยู่นั่นนะฮะ วุ่นวายกับ โต๊ะเซตรวบกดเลย
Pulled up from behind. This could be it. And
ได้ไหมเฮ้ย อย่าเพิ่งยอมนะ เรายังมีอีกคนอาพลิกกันครับ เขาพลิกกด กัน
And he gets his shoulder up before the count.
ไม่ได้ฮะเซตดิ้นหลุด เรากระโดด clothesline นี่กระจายทั้งคู่เลย
Sky high. Down a clothesline.
เอาเจอพังเตะคืนอีก
Consecutive high-risk maneuvers, and the pace of this match has certainly picked up.
เฮ้ย มัน work กันมันเลยครับ ต่างฝ่ายต่าง work กัน มาเราเอาโต๊ะก่อนเอา พังตีเข่าเซตครับ
Big knee lift.
แล้วก็ ลากมา clothesline
And a short clothesline. He set the table up.
พังมา
This won't end well.
พังไปที่โต๊ะครับ เหวี่ยง เอาไปชนกรรมการอีก เฮ้ย เจสสิก้า เอา neckbreaker ไม่โดนเจอทุบอีก เจสสิก้าวุ่นวายเหลือเกินฮะ เดินเกะกะมาก
Reigns gets out of harm's way.
อ่ะ หลบได้แม่จะถีบไม่ทันครับ เจอพังเหวี่ยงเข้าเชือก จะทำอะไรฮะ จับยกไม่ได้ เจอ back suplex คืนครับนี่ reverse
Big counter from Reigns.
เซตทำอะไรฮะ หนีเซตก่อน เซตเจอพังจับคว่ำหน้าฮะ
Takedown. Oh, the helicopter spin.
คว่ำหน้า แล้วก็หมุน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 
This is ridiculous. This is insulting.
โอ้ยเหนื่อย ครับเหนื่อย
This is entertaining.
พังมา เอ้า จะ Superman Punch ไม่ได้ครับ
That's telling your opponent, you don't deserve to share this stage with me.
พังไปจับเซต ก่อน เดี๋ยวปล่อยให้เขาเล่นงานกันไปก่อนฮะ ส่วนเรามายืดดีกว่า ครับอ่าพังจะ Pedigree เซตไม่ได้ฮะ
Roman's taking a moment to soak it all in.
เจอเซตบิดกับ clothesline
Countered with a vicious clothesline.
เซตมาฮะ Superman Punch ครับ เต็มเต็ม
Punch!
อ่าละพังก็ เดินหนีไม่ใช่ดิ
And Reigns unleashed absolutely everything he had on Rollins there.
พังก็กลิ้งหนีไปเลย ไป โต๊ะขึ้นมาก็ดีเลยฮะ เหวี่ยงเซต
Oh, man, I'm not liking the look of this.
ไป วิ่งเข้าไปเฮ้ย เดี๋ยว กูเสียบไม่ทันครับ
Uh-oh.
วิ่งระยะสั้นเกิน แต่ว่าจับเสยฟาดใส่โต๊ะได้อยู่ โอ้โห
My gosh, he suffered the full brunt of that.
เดือดเดือด พังเหรอ พังเหรอ กระโดดเหินเวหาเล่นงาน
Plancha, incredible. No sign of hesitation, and that risk gained big rewards.
โอ้โหลากคอขึ้นมา คนดูตะโกน this is awesome ครับเจอ reverse อีก อัดกับบันได
Good
เข่ากระแทก อีกฮะ
God, what a knee.
เซตตามครับ เซตบอกรอกู
Some intimidation tactics from C M Punk.
ด้วย อย่า ลืมนะมันมีสามคน พังก็ไปยืดอะไรเนี่ย
Seth Rollins has found his favorite equalizer, a steel chair.
เอ้า เจอเตะอีก บล็อก ได้ครับบล็อกได้แล้วก็ headbutt เจอ
Oh, what a quick answer.
เอ้า เซต โอ้ โหเจอเซตเอา
Oh, getting smacked in the head
เก้าอี้ตี
with a chair.
ตีไม่ ได้ฮะ
He avoids the contact.
เอ้าจะ uppercut เจอเซตเสียบเข้าล็อกครับ Pedigree เรียบร้อยเลย โอ้โห
With that, Rollins has opened up an opportunity to keep Roman off balance.
จังหวะมันไวครับแต่ละคนนี่เขา เขาเรียกว่าอะไร ฝีมือไม่ธรรมดาฮะ ทั้งตัวจริงทั้งในเกมนะครับ
Right out of ringside and back to the mat.
ถอดแบบมากันเป๊ะ โอ้โห ตอนนี้พังกับเซตอ่ะเซต superkick พังครับ
He's looking and Seth.
เอาเซตกด เลย
This one's for the match.
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น หนึ่งครับ หนึ่ง
He's able to beat a two count.
อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ ยังมี
That won't beat him.
ผมอีกคนนะครับ
I'm not sure anything will.
ผมคือหัวหน้าเผ่า
Big.
ผมคือหน้าตาของสมาคมนี้
Oh,
โดนอัดด้วยท่อนแขน พังเอาไม้ เบสบอลไปตี
Gotta love that one.
เซตครับ
That's how you destroy an opponent.
เฮ้ย
Got out of the way that time.
เอา ลืมเลงพังอีก
Rollins got out of the way.
เซตอะไรวะเนี่ย โอ้โห กระแทกกันไปกันมา เฮ้ย เซต เซตจะ Pedigree เอาพังตบ
Oh my goodness.
บ้องหูครับ
What a double-handed shot.
Roman Reigns เซตไปรวบพังครับ
These superstars' bodies must be racked with excruciating pain.
โอ้โหมัน ต้องแยกประสาทให้ดีนะว่าใครเล่นงานใครอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูออกจากตรงนี้ไม่ได้
This is the true testament. Who can dig down,
เอาเซต ติดตันแล้วครับพัง
pull the lever, and become the aggressor?
จับเซต เสียบเข้าล็อกยกขึ้น backbreaker ครับเรากระโดดขวางลำตัวใส่เซตโอ้โห
Back to the sky. Big splash.
เล็งพังก่อน เล็งพังก่อน เอา เจอพังเล่นงานคืนนะ พังจะทำอะไรครับ
Shot to the face gets him out of that spot.
จะ ทำอะไร แล้วก็ตุยท้องต่อ
Caught with a punch.
uppercut ไม่ได้ฮะ เจอพังสวน คืน
Denied via a wicked punch to the stomach.
โอ้ โห มันบล็อกก็ได้ทุกท่าครับ เจอ พังเสยอีกครับ
Northern Light suplex.
กดไหมกดไหมว่า แล้ว
Shoulders are down.
กดฮะ กรรมการรีบนับจังเลยนะ
Kicks out after one.
เจสสิก้า
Wow,
ยังนะครับเรามี
I thought for sure that was it.
Superman Punch อีกหนึ่ง อันนะครับ
And he comes in under the ropes now.
แล้ว ก็มี
He's able to counter that.
อ่า ถ้าไม่ตายก็เกือบได้แล้วฮะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกูถีบอะไรวะเนี่ย เอ้า เซต
Here it comes.
เฮ้ย เซตจะ Curb Stomp ไปติดพังครับ พังจับบิดแขน เจอเซต
Countered with a knuckle sandwich.
โอ้โห อ้าวเซต Curb Stomp พังครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเบรกการนับดีกว่า Curb Stomp เรียบร้อย กดไหม
Demanding acknowledgement from the
กดกูว่าแล้วกูว่าแล้วไม่ยอมครับ
universe.
มาเราเล่นงานให้ได้ซูเปอร์ทำให้ตายดีกว่าฮะ อืมทำให้ตายอีกนิดเดียวครับ เอาเจอสวนกลับไป เฮ้ย เซตจะเข่ากระแทกไม่ได้ฮะ นี่ได้แล้ว อีกหนึ่งอันแล้วก็ Superman Punch เอ้า เซตหลบได้อีก โอ้โห แล้วก็พังมาเล่นงานอย่างไวอ่ะ พังจับยกขึ้น Sit down powerbomb พังลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาฮะ เอาพังแตก
Is bleeding profusely, guys.
พังแตกเลย แตกเอาไม่ได้ครับ
He looks
ตีนี่ ติดตันไปเลย
Yeah, he's absolutely in danger of losing it all here.
เอาพังมันใช้ตัวช่วยครับเอาวืด
Fast thinking savior there.
วืด
Big
วืดอะไรล่ะพี่ วืดอะไรครับ
It's absolute pandemonium in here.
ถีบหน้านี่ มาเปิดปากแผลกันดีกว่าฮะ
Because of the willpower of these superstars
อืมเคลียร์ครับ เคลียร์แผล เคลียร์แผล เซตก็ไปยืนคึกอยู่ข้างล่าง เซตไปยืนคือเอาเซตแตกอีกคนครับ
Needs to be resourceful.
เฮ้ย เอาเซตฟื้นขึ้นมาอย่างไวเจอ uppercut ดิ
Find a moment to strike.
มา แตกเอาเจอพลิกครับ โดนอัดด้วยท่อนแขนสองที
And Rollins finally able to keep that string of offense in check.
เฮ้ย เรา เก็บพระซูเปอร์ทำให้ ตายดีกว่าครับเพื่อปิดบัญชีแต่จังหวะไหนล่ะประเด็น
Brief sign of adrenaline from Rollins.
โอ้โหโดนกระทืบอีก
Stiff shot to the abdomen. He gets into the ring.
มาจากกระทืบไม่ยอมครับ พังเอาเบสบอลขึ้นมา พังตีมันเลย
Reigns had that scouted.
ตีมันเลย เอาพังจ้องเราครับ จ้องเราก็เจอถีบดิ
Shatter a jaw.
อย่ามาจ้องพี่ครับ ไม่ใช่ดิ อย่ามาจ้องผมครับพี่ พังนี่แก่สุดฮะ
He right to the midsection.
ลองมาก็ Roman Reigns แล้วก็เซธโรลินส์ แม่อายุมันเป็นเพียงตัวเลขครับ ฝีมือเท่านั้นฮะ ฝีมือเท่านั้น อาเซตไปเอาบันไดออก
Reigns just imposing his will right now.
มาครับเฮ้ยเราจะมี Superman Punch อีกหนึ่งอันฮะ
Reigns is picking up steam.
เราก็ต้องจัด เอาเจอพัง side kick
And it's
โอ้โหกำลังจะวิ่งไป Superman Punch
another big hit.
เราก็จะได้ซูเปอร์ทำให้ตายนะครับ เอาพังเรียกลุกครับ
Quickly before things get worse.
พังเรียกลุกเซตเดินไปหาพังไม่ยอมให้เรา ไม่ยอมให้เล่นงานเราฮะ กระตุกคอ CM Punk แล้วกูยืนมึนอะไรวะเนี่ย อ่ะ จะ Curb Stomp เหรอ ไม่ยอมครับ จับเซตยกขึ้นฟาดกับบันได
And there's a good blow to the
มา Superman Punch ครับ เซตขึ้นมา เหลาหมัดรอ Superman Punch ครับ
Punch.
เราเอาเซตออกจากวงโคจรไปก่อนฮะ แล้วก็ไปเล่นงานพัง
All eyes focused on this absolute war.
เอาเซตเหวี่ยงติดมุมเฉย
It doesn't get more masterful than this.
แม่
Heading back to the ring.
พังขึ้นมาฮะ พังขึ้นมา ต
Oh, that's gonna leave more than just a mark.
ี ตีมา พังก็ได้ครับ พัง ก็ได้เอาพังออกไป
Bludgeon him with that
เซตเหรอ เซตเอา เซตหลบครับ
Able to make a timely escape.
หลบทำไมครับพี่ หลบทำไม ครับอ่ะ
One wicked attack after another.
เซตไปนู่น มุมนู้น เอาเจอ reverse ครับ โดนอัด turnbuckle dropkick หงายท้องตกเวทีไปเลย อือหือ มา
He's out of the ring.
เราไม่ยอมครับ
In mind now.
เราต้องฟื้นคืนชีพ ขึ้นมา มาเซตซูเปอร์ทำให้ตายฮะ เอาพังมาอีก เฮ้ย พังดูนาฬิกา ดูนาฬิกาทำไมล่ะพี่
Plancha, incredible.
แม่ปล้ำไปก่อน ไม่ต้องดูเวลาครับ
Showing reckless abandon. There was every chance that could have gone.
เซตอยู่ตรงนี้ เซตอยู่ตรงนี้ เอาเฮ้ยอะไรวะน่ะ
Superman punch by Reigns.
ซูเปอร์ทำให้ตายผิดพลาดครับ ไอเซตออกมาก่อน โอ้โห เสียฟอร์มเลย หัวหน้าเผ่า
Locked in on his opponent now.
เฮ้ย โอ้พัง เอาพังขึ้นมา โอ้โห กูกะจะโชว์สวยๆ อะไรกันวะเนี่ย ไอเซตมันออกมาก่อนครับจากมุมเมื่อกี้ เอ้าเจอตุยท้องคืน เซตจะทำอะไรฮะ
Of counters here. Who will
จามด้วยศอกครับ เอา uppercut ไม่โดนอีก โอ้โห เซตลากไป เฮ้ย เมื่อกี้จะ Superman Punch แล้วต่อด้วย spear ครับ เซตมันออกจากมุมมาก่อน วืดเลย โอ้โห มาจับพัง Power Slam ครับ เซตก็ไปยืนยืดอยู่ข้างล่างนะฮะ พังไปพิงเชือกอย่างนี้ ถีบหน้าไม่ได้ครับ ตกเวทีหน้าฟาดกับพื้น โอ้โห
Excellent opportunity for
ชะตากรรมหัวหน้าเผ่ากู
C M Punk
อะไรกันวะเนี่ย
and claw back into the
มาเราชาร์จให้มันตายดีกว่าครับ อย่างน้อยก็ปิดด้วย spear ก็ยังดีฮะ อ่ะพัง diving elbow drop ครับ กดไหมพี่ กดไหมกดด้วยฮะ ไม่ยอมครับ ไม่ยอม พังเอะอาจจะกด เอะอาจจะกดนะโยนไปมา พังครับ พัง spear เรียบร้อย เซตลงไปข้างล่างครับ มาทันไหม หนึ่ง ไอ้โห เซตมันมาทันครับ เฮ้ย เซต อย่าครับ อย่า ชัยชนะต้องเป็นของพี่ อ้าว แล้วกูไปเล็งพังอีก อือหือ เกมนี้ โอ้โห มันวุ่นวายครับ มันวุ่นวาย อ่ะ พังบิดกลับจับ neckbreaker พังรอจังหวะฮะ รอจังหวะ go to sleep ครับ เราเอาเก้าอี้รอก่อน เพราะเราต้องเล่นงานพังแน่นอน เรียบร้อยครับ ตีนี่ จี ที เอส ก็ตีเลย มาเปิดปากแผลครับ ต่อย ต่อย อืม กระทืบตอนนี้ตัวแดงพร้อมกันทั้งคู่ ทั้งสามคนครับ ไม่ใช่ทั้งคู่ ไป พัง เอาเจอพัง reverse ครับ อัดมุม โอ้โห เจอต่อยอีก ใจเย็นครับ บล็อกได้ มา เหวี่ยงพังทิ้งไปก่อนฮะ เหวี่ยงพังทิ้งไป กระแทกก่อน เซต เซตไปเอาอะไรครับ เซตไปเอาอะไร suicide dive ครับ เล่นงาน โอ้ย เหนื่อยว่ะ แมตช์นี้เหนื่อยจริง มา ขึ้นที่กั้นคนดูกันหน่อยฮะ เอ้า ที่กั้นคนดูขึ้นไม่ได้อีก โอ้โห อะไรวะเนี่ย อยู่ๆก็มาจำกัดกูเฉย ไป เอ้า จะเหวี่ยงเซตเจอ reverse ครับ ชนกับขอบเวทีหรือบันไดวะนะ ทิ้งขาอีกฮะ leg drop พังก็ไปเอาอาวุธต่อครับ ช่วงนี้เป็นช่วง late game นะฮะ เราประมาทไม่ได้เลย เซตตีเข่าอีก พังไปเอาโต๊ะขึ้นมาฮะ เซตไปยืด พัง springboard ขวางลำตัวใส่ใครครับ โดนเซตก็ไม่โดนนะ ตัวเองเจ็บแทน เฮ้ย เราหนีกันฮะ เราหนีกัน เซตมันมาครับ เซตมันมา
Rollins known to be irritating.
เซตมันมาฮะ
We're seeing no different now.
โอ้ย แล้วก็โคตรเชื่องช้า ไอ้เซตมันมาใส่ crossface แล้วนะ เฮ้ย พัง พังมาก่อนพี่ พี่อย่าเพิ่งยืด พี่อย่าเพิ่งโชว์ครับ พี่อย่าเพิ่งโชว์ ผมจะแพ้แล้ว เอาพังไม่สนใจเลยครับ
Will he
เราต้องใช้ตัวช่วย
free the arm and does just that.
พังมัวแต่ไปวิดพื้นอยู่ข้างล่าง บ้าอะไรวะเนี่ย โอ้โห ตอนนี้เราไม่มีตัวช่วยสักอย่างครับ จับ อ่าเซตโรลินฟาดไปก่อน
Spiked with the Uranage.
แล้วก็หนีฮะ หนีพัง หนีพังมาตามมาเล่นงานเซตดีกว่า พังกลางโต๊ะอยู่ข้าง
Mind heading to the floor here.
บน ปล่อยให้เขาบ้าคลั่งไปเองฮะ เอาเจอ reverse
Oh, man, meeting the barricade.
อัดแบบที่ ขั้นคนดูอีก เซตพลิกครับ พลิกแล้วก็เอียงหน้ามากระทืบ
Man, that was nasty.
พังเดินมา
They weren't that good looking anyway.
พังก็มาผสมลงหน่อยสิพี่ มันสามเศร้านะพี่มัวแต่ไปยืนเต้นอะไรอยู่ตรงนั้น พังมาเล่นงานเซตต่อครับ โอ้ย บอกเลยแมตช์นี้นี่สุดๆฮะ
Gonna see it.
เหนื่อยสุดๆพังจับเซต sit down powerbomb ครับ
And now he's back into the ring, but his torso continues to be the target
บันไดนี้เราไม่ใช้ฮะมันยุ่งยาก
It's gonna be hard to mount any sort of attack for him now.
เขาเรียกว่าอะไรมัน
He's looking for something. This could get dangerous.
action การใช้อาวุธมันช้าครับ มาพังขึ้นมาก็เจอโต๊ะกระแทกดี
Never as innocent as it looks.
เราจะ มี spear แล้วฮะ อีกหนึ่ง อีกนิดเดียว
Oh boy, he is setting up the
แล้ว ก็ ทิ้งศอกใส่พัง
taking this
อ่ะพังจะติดตันแล้ว
to a whole nother level.
พังติดตันไหม ติดตันไหมอ่ะเซตขึ้นมาฮะ เซตอ่าโดนครับ
Steel
ตอนแรกนึกว่าไม่โดน เซตเหรอ นี่
See that one coming.
ลุกขึ้นมาทำไม มา
Any one of these attacks could cause irreparable damage, but I don't think you can come back from this many.
เซตลุกขึ้นมาฮะ ลุกขึ้นมาครับ พี่ ไม่ใช่ดิ ลุกขึ้นมาครับเพื่อน วิ่งเข้าไป spear ครับ เรียบร้อย
Reigns got all of it.
มาระหว่างนี้แหละ พังไม่ฟื้นหรอก
Transitions to the cover.
พังฟื้นก็ไม่ทันครับ
Is it enough? He
เอายังครับ อื้อหือ เซตยังทนได้ว่ะ
Ever doubt the tenacity of Seth Rollins.
น่าจะใช้ตัวช่วย ชัวร์ ขึ้นมาพังทำอะไรฮะ
This is what you can expect from Seth freaking Rollins.
ทำอะไรครับพัง Superman Punch ดีครับ
And after all that, Roman Reigns still hasn't ended this battle.
เฮ้ยเซต เซตนอนหน่อย เซต พลิกครับเซตพลิก เซตเข้ามาเอาจะ spear โอ้โห
Another vicious attack to his head.
จั่วลมเดี๋ยวเดี๋ยว
That's the kind of offense that could ruin your whole balance.
เดี๋ยว เรามีแก้ตัว เรามีแก้ตัว เอาเจอเซตรวบกดครับ เฮ้ย ใจเย็น เอาเซต ไม่ได้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ครับ
He breaks the ref's count after one.
เราพลิกได้พลิก ยังมีแถบเหลืองปลานีเราอยู่นะครับ หนึ่ง สอง
Kick out at two.
ไม่ได้ครับเซตก็ฟื้นตัวไม่ทัน
I don't believe it. I don't believe it.
พังขึ้นมาฮะ พังขึ้นมา spear ดิครับ
I
นี่ขึ้นมาจะทำอะไรพี่
End of the line for Punk.
มา กด ขอชัยชนะให้เป็นของหัวหน้าเผ่านะครับ
Two.
ยังครับ อื้อหื
Was close.
อ เฮ้ย
I thought that was it, but the resilient C M Punk refused to stay down.
มีแต่คนทนได้ฮะ เอาไงดี เอาไงดี เราไม่มีอะไรสักอย่างเลยครับ ทั้งตัว
Reigns has ended so many matches that way, but this one just took an unexpected turn.
ช่วยทั้ง ท่าไม่ตายท่า พิเศษเสียบพังก่อนเซตไปยืนยืดอยู่ข้างล่าง เหินไปหาจั่วลม อีก
In the nick of time.
โอ้โหชะตากรรมหัวหน้าเผ่า
A bold decision to go high risk there,
เจอเซตทิ้งเข่าอีก
but it completely backfired. Took devastating damage, and that's gonna linger for the rest of this match.
เอาเซตไปคลั่ง ครับเซตคลั่ง พังฟื้นขึ้นมาพอดีฮะ พี่พังจัดการมาหน่อย ดิ
Back into the ring now.
ตอนนี้เลือดใครไปเลือดใครไม่รู้ครับ น่าจะเลือดพังครับช้ำสุด
Running leg drop.
เอาข้างบนเขามี leg drop มีอะไรกันนะฮะ อ่ะ เซตจะ storm ไม่ได้ครับ ทำอะไรพังลากเซตไป พังทำอะไรฮะ เล่นงานเซต อ่ะ พังเก็บ จี ที เอส แน่นอน เราหนีกันครับ
And now headed to the outside.
เราพยายามให้เขาเล่นงานกันไป
Heavy.
Double axe handle.
ตัดกำลังกันไว้นะ เดี๋ยวหัวหน้าเผ่าจะอู้งานรอครับ พังจับเซตนั่งฮะ นั่งแล้วก็ห้อยหัว
Stuck in the tree of woe and being viciously kneed over and over again.
มา รอจังหวะแค่การ มี คนกดกันเท่านั้นครับ เราถึงจะเข้าไป
Get in there, ref.
เอาเซตติดตันครับ เราหนี
He's leaving the ring now.
พังมาเอาพังรอ
No countouts to worry about.
go to sleep ครับ จัดเลยพี่ จัดเลย พังจับ เซต go to sleep
C M Punk looking to put his opponent away on his shoulders.
go to sleep จี ทีเอส
Go to sleep.
ครับ
But can
มาเฮ้ย พังไม่ยอม ฮะ
close this?
ไม่ ยอมกูกระทืบไปแล้ว
The pin right there.
พังลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ง่ายๆเลยครับ มารวบกด กรรมการเร็ว เราเอาท่านี้แหละ ปิดศึกครับ เรียบร้อยครับแม่
Caught it.
ง่ายๆ เลย
Surprise pin gets the win.
<laughs> Spear ไม่มี Superman Punch ไม่มี ก็รวบกดมันไปซะเลยฮะ นี่เลยครับ ผู้ชนะแมตช์สามเศร้านะฮะ อันนี้เราก็มาปล้ำ Pre-Play กันก่อนนะ ไม่ได้เป็นการทำนายหรือว่าฟันธง อะไรนะครับ
This triple threat victory, some would call it quite the
มา เล่นสนุกๆ ครับ ก่อนแมตช์จริงจะเริ่มขึ้น
Herculean feat.
มาก็เป็นเรา ครับ Roman Reigns ฮะสามารถ
I cannot even imagine how any of these men feel after a match like that.
แหวกความวุ่นวาย เอาชนะแมตช์นี้ไป ได้นะครับของจริง แล้วก็ไปลุ้นกันใน
All I can really say is that they put on
วันที่ ยี่สิบ เมษายนนะฮะ เวลา หกโมงเช้านะ หลังสงกรานต์ปุ๊บ ก็ต่อด้วย WrestleMania เลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะฮะ จะเดินทางกลับบ้านเดินทางไปเที่ยวก็ขอให้ปลอดภัยทุกคนด้วยนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Oh, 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 oh.